ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຊາຍໃຈบ่าวลาวຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຊາຍใจบ่าวลาวນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ, ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊາຍໃຈ ເພື່ອທຳຄລິບໃໝ່ໆໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ອຍກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ຊ່ອງຊາຍใจบ่าวลาวເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊາຍໃຈກໍກຽມຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ເວົ້າຫຼາຍໄກຫ່າງເນາະ. ເລີກງານຄ່ຳ ເລີກງານມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ, ອັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງກິນດອກມື້ນີ້. ແວະໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ໝາກຫຸ່ງມາພີ່ນ້ອງ. ຊາຍໃຈກໍປອກເປືອກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິມາຕຳ. ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບ ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນຳແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ໃສ່ມັນກໍຊິເຜັດໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ, ໃສ່ສ່ຳນີ້ລະ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ນົວບໍ່ເລິກພີ່ນ້ອງເອີຍ, ໃສ່ເຂົ້າໄປ. ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຊິເອົາບໍ່ເຜັດປານໃດ ເຜັດປານໃດ. ນ້ອງນີ້ ຊາຍໃຈໄດ້ແຄບໝູມານຳຈ້ະ. ມັນມີອີກກໍເອົາມານຳຕິ ເກັບໄວ້ດຽວມັນກໍຊິເສຍຫາຍອີກບໍ່ໄດ້.
ເກົ່າແລ້ວ.
ມາຈ້າ ມາແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ຕຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດງຈຶ່ງຄືງສົມ. ມາ ມາແຊບໆນຳກັນຈ້າ. ຜັກບົ້ງເພິ່ນກໍງາມງາມ ຫຍອດມີແຕ່ຫຍອດໝົກໆ.
ถุง50 บาทเด้อนี่
ถือว่าแพงเลย
ก็ขายแพงอยู่เลยเนาะ
โอ้เสียง ครบเทียบครบเทียบขนาดนั้น
อืม
นั่งกบเกียบกบเกียบ
มาอีกกับตัววันนี้ก็ล่างที่ขนาดแล้ว แคบหมูพี่น้องเอ้ย
อ๋อลืมกล่องว่าจะเอากล่องขึ้นมา
มา อืมเอามันก่อน
น้ำดำกระเบื้อง
ข้าวเหนียว
อืม เจ้าพี่น้อง
คือบอกพระอ่านมา พระคือหอมทัว
อืมตายดึงไปเลย
กับดุ ดุแดงๆ
หิว แล้วถามกันพี่น้อง แซ่บ
เต็มที่คือเราอ่ะ
เยอะพักมาก มันใหญ่แล้วนะ ต้องอันหน่อยกูนี่มันบ่มี
มันกินบ่เป็น ยานเบื่อตาย
เกินเบิดเลย
มันคือกระกอบตัวแล้ว
ตั้งเอิบกินบ่เป็นพวกตั้งเอิบ ควรเข้าปาก มันว่ากินบ่เป็น
อันนั้นนะ
ดอกทานตะวัน
คือโคกอิหยังวะ เวลาเขาปลูก
หญ้ารู้ตื้อ
อยู่บ้านเนาะ
หญ้ารู้ตื้อ
<laughs> อย่าลืมพี่น้อง
เมื่อบ้านก็บุกินแล้ว
ตอนมันเกิดยังไงเลยพอฝนตกมันใหม่ ตอนโลมันเกิด
น่าเห็นหนังขย่างกันสุดจับ
อีแถมเดินเนาะ
อืม
มาเกิด มันก็เหนียวน้ำเดือดนะก็อันนั้นนะ
มันกวนยังมันจะขัง
แล้วมันเป็นใบม่วนๆนะคือแต่มันเกิดใหม่นะ
ไม่
ผู้ชายแบบไม่ปั้นเดี๋ยวเราได้แล้วนะ
อืม
อืม
ไม่ขาว
เริ่มหัวอย่างนี้นะพี่น้องเดี๋ยวดิ
ว่ายังนะ
มาดิเดี๋ยวดิ
กินเป็นเงื่อนปากเป็นอยากกิน
กินก็ยังกับเขากัน
มาหาว่านเลยเบิ้ล
อืม นี่ตัวอะไรฟังเลย
คอยซื้อมันนะ กินยังวะ เขาก็จะกิน
เรื่องไม่ได้กินข้าว ตื่นมามีบ่กินข้าว
อืม
ข้อยกินเบียร์ขวดหนึ่งก็ได้มานอน
นะ มันหอมเปิดเงินเดือนหน่อยสูง
กินเบียร์คนละขวด
เพราะว่าอันมันหลังนะ
บ่หาข้าว
มันสีนอนด้วย
จะลองกินแบบบ่
ข้อย
มีอีกอันหนึงตัวเป็นฝอยๆหน่อยๆนะ
อันไหนตัวเดียวกันนี่แหละ มันบ่มี
ตอนนั้นมันไม่ไหว
อ๋อตัวน้อยๆอ่ะ
เป็น
น้อยๆฝอย
ว่าจะเท่า
เห็นเขากินลงคลิปนะ มันเป็นฝอยหน่อยๆคือกระลำซอยคือเขาสู่ซอย
ว่าจะเท่าเนี่ย
เออ
เขามาสอด ข้าวเม็ดขวด มีช่องโขงขวด ว่าจะเท่า มวยใหญ่แล้วอ๋อโหด
แสบปาก หอมไหมมั้ง
ปรับไปลงเลยบูจัก
แสบดีนะ
เอากินเพชรลา
กินต้มเสียนตะเวนนะ มันหอนลวกปาก
กินมาเบื่อพี่หน่อยเลย
หวานบ่อิ่ม
ต้องกินข้าวแล้วตามสูตรนะ
นอนไปเลยไปเลยไปเนี่ย
มาเด้อผมได้พันได้กิน3 ทุ่มนะแล้วนี่ ขอเละ มันอยู่บ้านนี่ก็นอนนะ สามตื่นนะ
มันเขาแดงกันพี่น้องเอ้ย เดือดงานเด้อ
แต่ว่ามันเผาเนาะ แบบเดียวกันเนาะ
แม่บ่อีเอิกบ่อีเอิก
ไว้เจอ
ไปเจอน้ำทง
อืมขึ้นเรื่อยเนี่ย แล้วเรื่องมัน ตัวหวานกับหวานตัวขึ้นก็ขึ้นไว้เจอ แบบอย่างหวานเจอ
ย่างไปคุดยืนอยู่ ดอกเขียวดอกโอ้บ่เฮืองน้ำไงแล้วคุดไว้เจอ
ไว้เจอ
ก็คล้ายๆกันเนี่ย
แล้วเรื่องของเนี่ย มันอยู่เมืองนอก มันก็ได้อินเตอร์กว่า
เมืองนอก
สีมัน
ເຜັດ ບັດຊິຕຳບໍ່ເຜັດປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຜັດແສບປາກ.
ເຂົ້າມາເຂຍມາກ່ອນ.
ນ້ຳມັນມັນຢາກເຂົ້າມາຖອດ ສາມຊັ້ນຂອງເຮົາຫັ້ນ
ແປງໆ ໜ້ອຍ.
ເອີ 50 ບາດເນາະ. ໝູສຽງໄຫ້ສຽງຫາ. ກະດູກໄກ່.
ແມ່ນ ແລ້ວກະດູກໄກ່ຊັ້ນກໍມາ ແລ້ວກໍມາເລີຍ ມັນມາກັບກະດູກ.
ມາແຕ່ຕອນສີ່ ເປັນບົດຮຽນ.
ເຜັດເນາະ.
ແສບປາກເນາະ.
ໃສ່ບໍ່ກີ່ໜ່ວຍເອງນະ ເຜັດກໍດີ.
ກຳລັງຊິໜາວ.
ມັນຫາເພິ່ນກໍຫ່ຽວຫ່ຽວ. ມັນຫາຍັງຄືຍັງຫ່ຽວຢູ່ກໍ
ຜັກອັນນີ້ມາກິນເບິ່ງ.
ແຊບ.
ແຊບໄດ້ຜັກອັນນີ້.
ແຊບແລ້ວ ກົກດຽວ 25 ບາດ. ປົກກະຕິໄດ້ສາມກົກ.
ກໍປູກໃນໂຄກ.
ຊ່ວງນີ້ມັນຕ້ອງກິນເຈ ຜັກແພະ ປົກກະຕິສາມກົກ 25.
ໂອ້ຍ ດຽວກໍເບິດເດ້ນີ້ ເທດສະການກິນເຈ.
ຜັກກັບລູກເນາະ ລູກຊີ້ນແປ້ງ ຂາຍດີເດ້.
ເອົາໄປເຮັດ.
ມັນໄດ້ຫອມ.
ກໍກິນເຈເຂົາຊ່ວງ
ລູກຊີ້ນແປ້ງ ສົ່ງໄປ ຄົນໜຶ່ງ 3-4 ຖົງ ເວລາໄປສົ່ງຂອງ.
จนมึงเงินหนาเงินตากินงมๆแล้วเนาะ
อยู่ 3 ทุ่ม
มันงบจะมากินเพื่อพี่เพื่อน้องเลยทำยังไงยังไง
ผมจะขอมาเบิ่งก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่องชายใจบ่าวลาว เพื่อเป็นกำลังใจให้ชายใจทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปพี่น้อง
เพิ่มเรื่องหอมเป็นหอม
เด้เคยอุ่นกับซื้อมา
มันกันเนี่ย
ก็วันกันยัง
เคยมันกัน
เกาเปียกเส้น มันกันมันกัน
หวานถ้าเอิดมันกัน
หอมดีน้องพัน เนาะ ไปดูแก้ว
ผักกะหอ
เพื่อไอ้ตัวแก้วบ้านหันแหน่
ผักกะหอละตัวกินบางนึงว่ามีผักอีตูแก้ว ถ้าเอิ้นผักกะหอละแต่นี่แม่
มันดีครับแสดงครับ
ผักกะหอแท้มันก็สิหอมน้องแฮะ
แล้วนี่แหละภาพอันนี้แหละแซ่บ
มีแต่ผักนี่เดี๋ยวบ้านเฮาอยู่นะ
น่ะอีแม่ละเอิ้นผักกะหอมหอละ
มันถือเสียตอนนั้นฮะมันจะบวชพระมาเต็มอยู่
ว่าเราผ้าหวานห้าแฉะไรหอมเนาะ ก็ตำ
มันบ่แก่
บัดอยู่นี่มันบ่แซ่บ
อยู่นี่มันบ่ได้แก่
มันบ่หอมบ่หยัง
อยู่บ้านเฮามันจนออก
อยู่บ้านเฮา มันฟังหน้าประเทศดาว เนื้อสดอยู่บ้านเฮา
มันหอมเนาะ
เวลากินต้มข้าวเปียกต้มข้าวเปียกเขาเนี่ย เอาเพราะว่าเราผ้าเอาใจมากินกับโอ้ยสุดยอด
อันนี้มันก็บ่ได้ต้ม
หอมมันแซ่บ
ไม่ได้ต้มกับเปียกเขาที่ยังเหมือน
มันก็แปลกเปลี่ยนเนี่ย แล้วมันกันอยู่
ไม่เคยหวานมาปอนเนาะ เนาะ มาต้มข้าวเปียกเขาเนาะอย่างไรบ่พอกัน น้องๆออกมาสองถ้วยสามถ้วย
ต้มในน้ำ
บ่เมื่อมื้อหนึ่ง แบ่งมาให้บ่เมื่อกับหมอหนึ่ง ต้มข้าวเปียกเขาแต่จีนหมูโอ้ย อยู่หวานเนาะแซ่บ มันมีหยังดอก
เตรียมแล้วพ่อแม่พี่น้องมันเนี่ยก็สิได้อำลาพาจากสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชายใจบ่าวลาวนำเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย